โอเค อันนี้คำไว้นิดนึง เอ็ม
ก็เหี้ยแหละ
โอเคโอเค breathing that's it ไปครับกันแล้วกัน
มึงก็
มึงใส่เหรอ กูกูกินผัดกะเพรากูเคยใส่นะ
อืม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  อืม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 
ฮะ กูเคยกินแต่กะเพรามาม่าว่ะ
โอเคครับแล้ว
กูกู advance กว่านั้นเยอะไอ้สัตว์ มึงเอามึงเอาวุ้นเส้นไปผัดทำไมไอ้เหี้ยมึงผัดกับมึงแช่วุ้นเส้นมึงทำวุ้นเส้นให้เสร็จก่อนแล้วมึงค่อยเอาทำไอ้นี่ไง
โอเค อันนี้ซีรีส์ตัวนี้สี่ละคัน เออเออเออ อืม อืม เดี๋ยว เราขอ เอ้ยเดี๋ยว ลืม ลืมไปเลย
Give me the shit boy.
ไม่สิ
Give me that shit boy. มึงมาดูกูทำไมม้าเวียน
ถ้าใครเกินเดี๋ยว เดี๋ยวเขาไม่รู้
เปิดมาก็ได้สามหอแล้วมึงคิดว่าไงวะ
สงสัยลืมค่าคาค่าคา เฮ้ย เราก็แต่งตัวเหมือนเขามากกว่า เป็นหรอวะ อันนี้ไง เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดแต่ได้เลย
โอ้ ไอ้เหี้ยดาบต้องสาบอีกแล้วไอ้เกม
โอเค อุ้ย
You know I want me. โอ้
เอาเอาเอาเชิญผู้หญิงเขาอีก เชิญเลย
ขอละเพื่อนแจ็ค
ฉันไปด้วย เอาฉันไปด้วย
Please I need you for my
โอเค
กูแม่นไว้เหี้ยมาดิวะไอ้สัตว์
ตึกรถตึกรถตึกรถ
กูไม่เคยจะกลัว
ตึกเลยเดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันตึกคนรถไฟ ชี้ชี้เดี๋ยวมาเจอเจอเจอเดี๋ยวมาเจอ
เออ ตอนนี้เป็นสิบโอนั้นซนนั้นน่ะ เราเป็น เป็นลูกของคุณ นี่คือมันตัดตรงไหนวะ
ไม่รู้ถนัดตรงไหนวะ
Damn, son.
อันนี้ซีรีส์ตอนที่สี่ Yes เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์ในตอนที่สี่ เดี๋ยวตอนหาใครคำในวันเราเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนสโคปแบบ ส่วนเรา ส่วนนานี้เราก็ ทำกับข้าวอยู่ข้างล่าง ส่วนเราส่วนเราก็
ไปสองคำรอแล้วกัน
สปาตูล่าเหรอเพื่อนโอ้โห ของเหมือนเสกขอร้อง ฮะ ไม่มีแล้วเว้ยเฮีย <laughs> กูแพ็กเจอกูแพ็กอะ ตอนนี้มันเป็นตาของดวงตาวะ เฮ้ยจริง โอ้โหไอ้เหี้ย
ว้าว น่ากินมากเลยนะ
ของที่ของที่แรกมันคืออะไรอะ ชิมเมอร์สเกลอะไหนดูเลย โอ้ฟอก <laughs> มึงอยากได้ใช่ไหมกูยกให้เลยเฮีย
น่าจะหยิบยังไงอ่ะ อ่ะหยิบได้หยิบนาน
<laughs> เฮ้ยคอมเดียวกันเลยอะแต่ตัวกูเยอะกว่ามึงแค่ตัวสองตัวเองอย่าคิดมากนะ ตัวเหมือนกันเลยไอ้เฮียแต่ตัวกูเยอะกว่ามันแค่สองตัวเองแถมกูมีมังกรด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ห่วยไอ้เฮียมีแอนิมอลฟอกอะไอสัตว์ใครอยากยุ่งกับมึง
เดี๋ยวส่งรูปก่อน เดี๋ยวเอารูปก่อน
มึงมีแอนิมอลวิเศษอะใครจะอยากยุ่งกับมึงไอ้เกม ของที่เดิมเหรอไม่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 เคยเห็นนะ
ยังไงวะเนี่ย
ไม่ลงเลยเหรอเกม ถามจริงไหมเนี่ยเกมโอ้โหกูว่าน่าจะเจอมึงว่ะ ดูทรงเอ้ยไม่ใช่ยังดียังดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนบาท ต้องขึ้นมาแล้วปะวะเพื่อนเพื่อน love อันนี้อะไร birthday present birthday present มันก็ดีแล้ว นี่ บาทมันต้องขึ้นมาแล้วปะเพื่อน love
อืมอืมอืม
ใครมึงอะ
เดี๋ยวหากันแป๊บนึง อุ๊ย นกเพลง
มีคนมีคนมันเอาโลไดมาโลหาคาม่าอยู่อะ โลหมดแล้วแต่ยังไม่เจอคาม่าสักตัว
โอเค เอาไว้เจอกัน
โอ้ยของกากว่ะ
ตอนที่ห้านะครับ
อืม